ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรืออุปกรณ์สำหรับหมวดฉุกเฉิน เราก็มีนะคะ นี่เลยค่ะเตียง stretcher สีส้ม ตัวนี้จะเป็นเตียงที่สามารถปรับนั่งได้ที่อยู่ในท่าลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เตียงลักษณะนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับรถ ambulance ค่ะ หรือกู้ภัยนั่นเองค่ะ เพราะรถเข็นคันนี้นะคะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสะดวกค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นรถหรือลงรถนั่นเองค่ะ แถมตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถปรับสูงและต่ำได้ค่ะ โดยปรับได้ต่ำสุดนะคะ 25 เซนติเมตรค่ะ และปรับได้สูงสุดนะคะ 86 เซนติเมตรเลยค่ะ เตียง stretcher ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีราวสำหรับกันตกมาให้ด้วยนะคะจำนวน 2 ฝั่ง และการปรับนั่งนะคะ ก็สามารถดึงตรงนี้ค่ะ ลง พร้อมกับใช้มือนะคะ ดันตัวนี้ ดันตัวหัวนะคะ ขึ้น ให้เขาอยู่ในล็อกนี้นะคะ เท่านี้นะคะก็เป็นการปรับนั่งนะคะแล้วก็ปรับนอนได้แล้วค่ะ โครงสร้างของเขาทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ แข็งแรงกันสนิม หากใครสนใจเตียง stretcher ตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดสั่งซื้อนะคะ